ยนค่ะ
ผู้อยู่อาศัยภายในอาคารชุดซันชายบีชคอนโดริมหาดจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนำทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านเข้าตรวจสอบที่ดินติดชายหาดซึ่งมีคลองน้ำเมาที่รับน้ำจากเขาชีจันทร์เลียบแนวชายหาดจอมเทียนไหลผ่านที่ดินก่อนไหลลงสู่ทะเลหลังพบว่าเจ้าของที่ดินผืนดังกล่าวได้ปรับสภาพพื้นที่ซึ่งติดกับอาคารชุดซันชายบีชและมีการถมดินลงไปในคลองน้ำเมาจนมีสภาพเปลี่ยนแปลงจากเดิม
สภาพคลองเนี่ย มันเป็นไปอย่างที่เราเห็นอยู่ว่าจากเลื่อยมาจากซันชายบีชเนี่ยนะครับที่มีคลองมีสะพานเลาะไปเนี่ยแนวคลองมันก็จะเลาะไปตามถึงจุดที่มีการถมเนี่ยตรงนั้นจะต้องเป็นแนวน้ำนะครับเลาะไปตามต้นไม้นะครับเลาะไปเรื่อยจนไปถึงทาง รั้วกำแพงของโรงแรมแอมบาสเดอร์นะครับแต่ณวันนี้ เส้นทางน้ำมันเปลี่ยนไปแล้ว
กรรมการผู้จัดการนิติบุคคลอาคารชุดซันชายบีชคอนโดอธิบายว่าแนวคลองน้ำเมาเดิมจะไหลเลียบทะเลและอยู่แนวเดียวกับคลองที่ไหลผ่านหน้าอาคารชุดซันชายบีชต่อมาเจ้าของที่ดินได้มีการปรับพื้นที่และถมดินล้ำแนวเขตลำคลองจนทำให้ความกว้างของคลองแคบลงตรงจุดที่เป็นรอยต่อระหว่างอาคารชุดซันชายบีชกับที่ดินข้างเคียง จึงทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยเกิดความกังวลว่าหากมีฝนตกหนักอาจมีปัญหาเรื่องการระบายน้ำลงสู่ทะเล
ผลกระทบก็จะทำให้น้ำจากเขาชีจันทร์และน้ำฝนที่ตกมาเยอะๆนะฮะก็จะไม่สามารถระบายน้ำได้ทันน้ำจะมาขังอยู่เพราะว่าตรงนั้นตื้นเขินนะตรง4 เมตรที่เหลืออยู่เป็นช่องน้ำตอนนี้นะครับ
คือขุดเป็นร่องน้ำเฉยๆแต่ไม่ได้มีความลึก
ไม่มีความลึก
จากข้อร้องเรียนการถมดินรุกล้ำแนวลำคลองน้ำเมาทำให้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยาและตัวแทนคสช.ในเขตอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยตัวแทนเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินที่มีข้อพิพาทร่วมกันตรวจสอบหาหลักหมุดและแนวเขตคลองซึ่งเป็นหลักฐานที่เป็นการรับรองแนวเขตคลองน้ำเมา จากการตรวจสอบไม่พบหลักหมุดแสดงแนวเขตคลองจึงมีการตั้งโต๊ะเจรจาเพื่อหาข้อยุติอีกครั้ง
น้ำจากเขาชีจันทร์ลงมาตามคลองน้ำเมานี้ จะไปทางไหน ขอให้ท่านคิดนิดหนึ่ง แล้วถ้าท่านเป็นเจ้าของบ้านที่นี่ ท่านก็ต้องพูดเหมือนผม แต่ถามว่าณวันนี้เราเห็นด้วยตาเนี่ย ท่านตอบผมได้ไหมว่าถมลงไปในคลองหรือเปล่าท่านกล้าตอบไหม
ไม่มีอำนาจที่จะไปปรับเปลี่ยนแนว หรืออะไรของทางราชการนะครับทางราชการเป็นคนกำหนดว่า คลองกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่แนวเขตทางไปทางไหนเหมือนถนนสุขุมวิทนะครับ ในทางเอกสารเนี่ยผมเองส่งเรื่องเนี่ยผมต้องส่งให้กับสำนักงานที่ดินสำนักงานที่ดินก็จะต้องตรวจสอบค่าพิกัดเส้นทาง ว่าที่ถูกต้องเนี่ยถนนเนี่ยมันอยู่ยังไงทางสาธารณะอยู่ยังไงทางน้ำอยู่ยังไง นะครับไม่ใช่ว่า มันจะขยับได้นะครับ คลองหรือถนนหรือทางเนี่ยมันมีที่มาของมันนะครับผม กว่าจะมาเป็นทางสายนี้เนี่ยมันจะมาจากการอุทิศไหมมันจะมีการเวนคืนไหมมันจะมีจากการประกาศไหม
ไม่เดี๋ยวขอถามนิดเดียวขออนุญาตนิดเดียว
ในส่วนของการรักษาแนวเขตคลองเนี่ย
นะ
มันเป็นเรื่องของเจ้าท่านะครับเรื่องการรักษาแนวเขตคลองไม่เกี่ยวกับทางผม
จากการพูดคุยเกือบ2 ชั่วโมงยังไม่สามารถหาข้อยุติได้เมื่อทั้งสองฝ่ายต่างยืนยันว่าแนวเขตคลองที่ไหลผ่านที่ดินของตนเองเป็นแนวลำคลองน้ำเมาเดิมที่ถูกต้อง ตัวแทนเจ้าของที่ดินที่ถูกร้องเรียนว่ารุกล้ำลำคลองนำเอกสารยืนยันว่าได้ถมดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ตามแนวเขตที่ดินและแนวลำคลองอย่างถูกต้องตามที่ระบุไว้ในโฉนดที่ได้ถือครอง ส่วนนิติบุคคลอาคารชุดซันชายบีชคอนโดใช้เอกสารภาพถ่ายทางอากาศเพื่อให้เห็นแนวลำคลองน้ำเมาเดิมก่อนถูกเปลี่ยนแปลงเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายน 2558 เบื้องต้นกรมเจ้าท่าได้สั่งระงับการพัฒนาพื้นที่และการถมดินในที่ดินผืนดังกล่าวไว้ชั่วคราวจนกว่าจะสามารถชี้วัดแนวลำคลองน้ำเมาที่ชัดเจนได้ ท่ามกลางความกังวลใจของคนในพื้นที่ใกล้เคียงกับปัญหาการระบายน้ำจากเขาชีจันทร์ผ่านคลองน้ำเมาลงสู่ทะเลเมื่อพบว่าแนวลำคลองที่ขุดใหม่มีสภาพตื้นเขินจนเห็นสันดอนอย่างชัดเจน สุพนัทรัตนธนาประสานถ่ายภาพ วุฒิพันธุ์ เปรมาสวัสดิ์ ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน
เรื่องของการถมดินแล้วก็ไปรุกล้ำคลองน้ำเมานั้นถือว่าเป็นปัญหาข้อพิพาทที่มีมาอย่างยาวนานแล้วนะคะแล้วก็มีการถกเถียงกันระหว่างสองฝ่ายด้วยกันค่ะต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าตัวเองนั้นทำถูกต้องมีเอกสารหลักฐานที่ชัดเจนแต่พอไปตรวจสอบหาหลักหมุดเพื่อที่จะมาชี้ชัดๆเลยว่าในจุดนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ปรากฏว่าหมุดหายนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งสอดคล้องนะคะกับคำชี้แจงของนายเอกราชคันธโรนั่นเองนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักเจ้าท่าภูมิภาคพัทยานะคะที่ออกมาระบุนะคะว่าเขาได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแล้วแต่ว่าไม่พบหลักหมุดอย่างที่คุณสุพิญญาเรียนมานะคะที่จะแสดงถึงแนวเขตคลองที่ชัดเจนได้จึงไม่สามารถชี้ชัดได้นะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยมีการรุกล้ำคลองน้ำเมาจริงๆหรือไม่เขาบอกว่าหลังจากนี้นะคะก็จะรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายทางอากาศเอกสารจากกรมที่ดินมาประกอบการพิจารณาเพิ่มเติมด้วยเพื่อดูแนวเขตคลองที่แน่ชัดแต่หากไม่สามารถหาหลักฐานที่แน่ชัด
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการรังวัดตามรูปแบบที่ดินเดิมเราไปฟังคำชี้แจงกันค่ะ
อันนี้ไปในวันที่ชี้วันที่ 29 เนี่ย ปรากฏว่า ไม่พบหลักหมุด
อืม
นะครับไม่พบหลักหมุด ก็เลยไม่สามารถที่จะรับรองแนวเขตได้นะครับนั่นหมายความว่า
อืม
เมื่อเราไม่สามารถรับรองแนวเขตได้เนี่ยไอตัวตำแหน่งของที่ดิน
อืม
กับตัวตำแหน่งคลองเนี่ยมันก็ยังไม่ชัดเจนยังชี้ชัดไม่ได้จะไปบอกว่าเขาถมลงมาในคลอง
ยังชี้ชัดเนาะ อืมอืม
ก็ไม่ใช่
อืม
นะครับแต่ในสภาพข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นการเอาดินใหม่เนี่ยมาปรับปรุงพื้นที่ไปดูในพื้นที่จริงเนี่ยก็จะเห็นลำคลองแนวเดิมเนี่ย
อืม
นะครับถูกขวางไปด้วย สิ่งที่เขาปรับปรุงแนวดินนั้น ก็เป็นสิ่งที่คอนโดเนี่ยเขาเข้าใจว่าเป็นการถมลงไปในคลอง ซึ่งเจ้าท่าตอบณเวลานี้ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดินเนี่ยจะนัดเจ้าท่าในการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง สำนักงานที่ดินสาขาบางมุงเนี่ยสัตหีบเนี่ยจะทำมาเรื่องมาที่เจ้าท่าอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เนี่ยในกรณีที่ไม่พบหลักหมุดเนี่ยเจ้าท่าก็จะดำเนินการตามระเบียบนะครับก็หากไม่พบเนี่ย ก็ต้องให้เป็นไปตามแนวคลองเดิม
อืมก็คือต้องทำการรังวัด
ครับ ต้องทำการรังวัด
ให้ตามรูปแผนที่เดิมถูกไหม
ตามรูปแผนที่เดิมก็คุณมีที่แค่ไหนก็ได้แค่นั้นครับ
อ๋อแต่ อืมก็ต้องแค่นั้นอ๋อ อืม
แล้วก็ในการที่จะไปทำให้เปลี่ยนแนวคลองหรือไม่นั้นก็ต้องดูเอกสารหลักฐานทางที่ดินใบรว9นะครับภาพถ่ายทางอากาศ
อ๋อ
เมื่อหาหมุด